สวัสดีจ้า ทักทาย มื้อนี้วันหยังวันเสาร์ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ บัวตัว จ้ะแกงหน่อไม้ ใส่ผักขะแยง ใส่ยอดบวบ ใส่ยอดบักอือฟักทองจ้ะมาเด้อจ้าเด้อ แกงหน่อไม้ พริกล้อพอ มาจ้ามามากินข้าวเช้านำกันกินแล้วก็สิได้ กับข้าวถ้วยเดียวนี่ล่ะจ้ะ แกงอวตัวคนห่วยห่วยเลย จ้ะคนห่วยห่วย <laughs> ข้าวเช้านำกันเด้อจ้ะเด้อทุกผู้ทุกคนอีหล่าเอาเสียงลงอีกแน่ น้อยหนึ่ง ครับจังหน่อยไปเบิ่งคนหม้อข้าวต้มจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อ พริกหลอ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กินนำกันจ้ามาเด้อจ้าเด้อ ทักทายทุกคน อืม หอมผักขะแยง กินข้าวคนเดียวคือเก่าจ้ะ ลูกชายกินข้าวหมูแดงล่ะซื้อรถตลาด มาเด้อจ้าเด้อ ฮ้อน อากาศก็ยังครึมๆคือเก่าจ้ะเมื่อวานฝนตกรินเบิดมื้อ จังบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อตกอยู่บ่ ได้ข่าวว่าพายุเข้า สิรินธรตกอยู่เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็ครึมๆโอ้ยหอมผักขะแยง มาเด้อจ้ะเด้อแกงหน่อไม้อัวตัว อืม <laughs> ตอนเฮ็ด บ่ได้ถ่ายพี่น้อง อุยุอาญะหลายเมื่อวานนี่ปีนกวมปีนหงายอยู่ <laughs> เบิ่งตอนกินเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อพี่ป้าน้าอา อาน้อง สุขูสุคน แกงหน่อไม้สังไผ่เด้อ ใส่ยอดบวบ ยอดบักอึหรือฟักทอง พริกล้อ มาได้จ้าน้องสาวผู้อยู่ญี่ปุ่น กินข้าวน้ำเอื่อยเด้อ แซ่บๆน้ำกัน สู้ผู้สู้คน คุณแม่ ทุกๆท่าน เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นจักคือสิอยากอาหารบ้านเฮาเนาะ <laughs> โควิดเซาจังมาเที่ยวจังมากินเนาะจ้ะเนาะ หลายหลายคน กินข้าวสามัคคีกันม่วน กินข้าวปลา สูบน้ำสงกรานต์ สูบน้ำกินปลาเผา มาเด้อจ้าเด้อทุกคน เอ้า อีหลาไปแม่ไปคนหมอข้าวเจ้าเลยเว้ยเว้ยมันสิติด แม่เอาหมูใส่ให้แล้วได้น่ะ ฮะ กินข้าวแล้วสิพาเพิ่นขึ้นไปล้างแผลอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องแห้งแล้วล่ะ
เอาตัวนี้ผมแม่ว่า
หืม ว่างอยู่โต๊ะหั่นเด้ ซ่อนน่ะ จ้ะคน
โอ้ย
ฮะ โพดหนากับคนติล่ะมันสิติดก้น เพิ่นกินแล้วจ้ะ กินข้าวหมูแดงซื้อ น้ำรถตลาด ซื้อหมูซื้ออันนี้มาต้มข้าวต้มให้เพิ่นกิน ท่านเดี๋ยวให้อยากกินไก่กินไข่เป็นไรนะจ้ะขามันเปื่อยขะหล่ำซะก่อน ได้ซื้อหมูมาต้ม ทักทายทุกๆคนนะจ๊ะเด้อทั้งเขามาใหม่ทั้งเขามาเก่าทั้งบ่ได้เอิ้น ซื้อ ทักทายรอบวงหั่นล่ะจ้ะอืมเดือดซะก่อน น้ำบกอยู่ล่ะ
เขาแบบแข็ง
เอาหัวกระตุ่มสวัสดีครับในที่เด้อสวัสดีครับเนี่ยเอาเด้อเด้อเฮ้ย สวัสดีครับที่ครับอืม
สวัสดีครับ
เฮ็ดดีๆตัว พี่ป้าน้าอาเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็แซ่บจ้ะ
เสียบอยู่
แกงใส่ผักกาดแห้งเนาะ แต่วันเสาร์อาทิตย์ก็อยู่นำเพิ่นสิล่ะสองคนคันเพิ่นบ่ทันไปเล่นไส หวานอยู่บ่แก้วมังกรหั่น
หวานอยู่
อืม กินแล้วเอื้อมมากอ่ะ เขาติดมือ ห่อนห่วยๆอยู่เลยพี่น้อง กินข้าวคนเดียวคุมื้อ อย่างเทื่อมันก็ไปกินน้ำหมู่เพิ่นผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะบ้านนอกเฮา บ่ทันอยากออกกล้องเพิ่นนะ อยากอาย แรกๆผู้ใดก็คือสิเป็นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บังคับเพิ่นบ่ได้เนาะ สิทธิ์ ส่วนบุคคลเพิ่น เฮ็ดจั่งใดหั่น <laughs> ผู้เฒ่า หกเจ็ดสิบปีแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้หยังนำเฮาดอก จักมื้อก่อน แต่ลูกชายเพิ่นยังเริ่มเข้าล่ะ แต่กี้เอิ้นบ่เข้าเลยแหละบ่ฮู้จักเข้าบ่ฮู้จักเว้า หวานอยู่บ่กะ
บ่ทันได้กิน
เอ้าคือจั่งเบิดละครึ่งหนึ่งคือว่าบ่ทันได้กิน
หวานอยู่
เอา ไปเบิ่งอีกเด้อหม้อข้าวเจ้า ใส่เอามาแม่ซิมเบิ่งดู เอาคือเฮ็ดแนวนี้บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ค่อยสิกินได้
เยอะ
แก้วมังกร
เยอะ บีบบีบ เออ เห็นใน YouTube คือเฮ็ด
อืม อืมหวาน กินเล่นได้พี่น้องบัดนี้ ข้าวบ่แน่นปานใดดอก มื้อนี้อากาศก็ยังอึมครึมคือเก่าจ้ะยังบ่มีแดดเลย
จักหน่อยฝนก็ตก
อืม
เรื่องว่าพายุเข้า
อ๋อพายุเข้าอืม ว่าพายุเข้า ทำไม สดแห้งบ่ได้พี่น้องมันยังร้อนอยู่ อืม หน่อยบวกผักขะแยง ขัวหน่อไม้ส้มใส่กบหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หน้านี่ ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นคือสิคิดฮอดบ้าน โควิดเซาจั่งมากินเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ รักษาระยะห่างกันไว้ ไปไสมาไสก็ยาก ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณ ที่แวะมาพูดคุยเนาะจ้ะเนาะ ฝากส่องหน่อยๆในเด้อจ้ะเด้อหนิงอุบลคนสิรินธรจ้ะ บ่ได้เน้นคลิปหยังหรอกจ้ะ ตื่นเช้ามา กับชีวิตประจำวันเด้อ กินอยู่ มั่วตัวไปเบิด <laughs> คลิปกินแน่คลิปไปแน่ คลิปอยู่งานแน่ ทักทายทุกคนเด้อจ้ะเด้อพี่ป้าน้าอาคุณลุงคุณป้า คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้อง ติดไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ ว่า ถ้ามีโอกาสสิไปเที่ยว หลวงวัดหลวงปู่คำคะนิ่ง ถ้ามีโอกาสก่อนเด้ออ้ายเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายไปเบิ่งถ้ามีโอกาสได้ไปไปค้นหมอหุงข้าวหม้อข้าวจะได้ลูกคะ
แม่เหมือนกันนะเหมือนเหมือนเหมือนเลย
เอาคุณกับหยังกับคุณ
ไม่บอกกันก็หมายถึงเด้อ
ถ้าได้ไป
นี่
จ้าจ้าคนโลด เดี๋ยวถ่ายอ้ายเบิ่ง อ้ายเพิ่นก็เคยมาแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ว่า คันมีโอกาสถ่ายเบิ่งแหน่เด้อหนิงเด้อเพิ่นว่าจ้า ถ้ามีโอกาสอืมอืมอืม
โอ้ยแม่หนังบ่
เอาน้ำในขวดเทใส่
เดี๋ยวพวกนี้
ครับ มีโอกาสผ่านไปทางนั้นหรือมีโอกาสได้ไปเฮ็ดธุระทางนั้นหนิงก็สิแวะถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะแม่น้ำสองสีอำเภอโขงเจียมจ้ะ โขงเจียม มันก็อยากไปยากแน่อยู่ เฮาขับมอไซค์ไปเนาะจ้ะเนาะ มันก็ไกลเติบมันก็อันตรายอยู่จ้ะ แต่สัญญาถ้ามีโอกาสมีเวลา สิไปเที่ยวให้เบิ่งโอ้สิไปถ่ายเบิ่งจ้ะพี่น้อง อุบลเฮา มีหม่องท่องเที่ยวหลาย ถ้ามาจากทางอุบล เขามาทางพิบูลกะแวะวัดปากโดมจ้ะ วัดปากโดมเป็น แทนที่ท่องเที่ยวคือกันจ้ะ มีพญานาคมีหยังงามจ้ะแต่หนิงก็บ่เคยไปเลยจ้ะเด้อ แวะทางนั้น มาจากพิบูลเลยตรงมาพัทยาน้อยเลยจ้ะ ออกจาก พิบูลก็คือตรงมาพัทยาน้อย เลยมาอีกก็แวะเขื่อนสิรินธรเนาะจ้ะเนาะเขื่อนสิรินธรงามคือกันจ้ะ นะคะตรงไปอีกอะ วัดภูพร้าวตรงไปอีกอะ ตมช่องเม็กจ้ะ ค่อยนองอยู่ช่องเม็กหั่นล่ะจ้ะ อุบลเฮามีสถานที่ท่องเที่ยวหลายวัดก็สวยงามจ้ะพี่น้อง บ่แพ้จังหวัดอำเภอใดกันนะจ้ะ แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอจัง แต่ละหม่องอยู่เพิ่นก็สิมีสิ่งที่สวยงามแตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ อยากไปเที่ยวโขงเจียมก็พุ่นละ ยาวไปพุ่นก็ไป สวยโขงเจียม มีโรงแรมมีร้านอาหารมี แหล่งท่องเที่ยว จ้ะ สะพาน ข้ามแม่น้ำ สวยงามจ้ะ ก่อนถึงวัด หลวงปู่คำคะนิงเนาะจ้ะเนาะวัดของใหญ่ถึงบ้านเฮาเอิ้นก็วัดของใหญ่ มาเที่ยวกันได้จ้ะ พัทยาหน่อยกะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ สวยงามแล้วก็ม่วน หรืออยากล่องแพก็มีได้จ้ะ ล่องแพ
น่ะมีหกใส่ปีเดียว
ครับ ล่องแพเขื่อนสิฮะ อิหยังมา อิหยัง อะไร อ๋อนกเขาอืมเพิ่นมากินข้าวลูกตามเพิ่นถอยเพิ่นมาลูกเพิ่นมาคู่มื้อนกเขา นกเขาชาวาจ้ะเขามากินข้าว ในจานคู่มื้อ อิ่มเด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> กินไปคุยไปก็อิ่มเนาะ กินไปคุยไปก็อิ่มนะจ๊ะนะจ้ะ คลิปนี้นิ้งก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะพากินคือเก่ากินข้าวยามมื้อเช้า ฝากช่องหนิงอุบลคนสิรินธรในเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดเข้ามาเบิ่ง กดเข้ามา ฟังยายนี่จ่มหยังว่าจั่งซี้ <laughs> บ่แม่นหยังดอกจ้ะ แกงหน่อไม้ก็กินบ่เบิดหรอกมันหลายหลายถั่วใหญ่แหมพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้นิ้งก็สิลาไปก่อน เอาไว้ติดตามชมคลิปคลิปต่อคลิปต่อต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ะเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลผู้อยู่ต่างประเทศ ดูแลสุขภาพ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราสุขภาพดี จิตใจเราก็ดี ทำงานทำการเราก็ดี ถ้าเราป่วยก็จิตใจก็ป่วยนำเนาะจ้ะเนาะ ขอให้พี่น้องมื้อนี้วันที่หนึ่งโชคดีหมานๆเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย